สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ช่องนี้นะครับ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องที่หลายคนอยากเริ่ม แต่ก็ยังไม่กล้าเริ่ม นั่นก็คือการลงทุนในหุ้น ถ้าคุณเคยคิดว่า หุ้นมันยาก ต้องเก่ง ต้องฉลาด ต้องมีเงินเยอะ หรือกลัวว่าลงไปแล้วจะขาดทุน ผมอยากให้คุณฟังตอนนี้จนจบครับ เพราะวันนี้ผมไม่ได้จะมาสอนคุณเป็นนักวิเคราะห์ แต่จะชวนคุณเข้าใจหุ้นในแบบมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ตอนที่ หนึ่ง หุ้นไม่ใช่การพนัน แต่คือการเป็นเจ้าของธุรกิจ หลายคนเข้าใจผิดว่าการลงทุนหุ้นเท่ากับการเก็งกำไร เหมือนซื้อหวยหรือเล่นบาคาร่า แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยครับ การลงทุนในหุ้นคือการซื้อส่วนหนึ่งของธุรกิจจริง ๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าวันหนึ่งคุณมีเงิน แล้วเอาไปเปิดร้านกาแฟกับเพื่อน คุณก็เป็นเจ้าของร้านกาแฟนั้น หุ้นก็เหมือนกัน แค่เปลี่ยนจากร้านกาแฟเล็กๆ เป็นบริษัทขนาดใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์ เมื่อคุณซื้อหุ้น คุณกำลังบอกว่า ฉันเชื่อในบริษัทนี้ และอยากเป็นเจ้าของมันร่วมกับคนอื่น แม้คุณจะถือหุ้นเพียงนิดเดียว แต่คุณก็มีสถานะเป็นเจ้าของร่วมอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วในฐานะเจ้าของคุณได้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือกำไร กำไรของหุ้นมีสองทาง ทางแรกคือเงินปันผล ถ้าบริษัททำกำไรได้ เขาอาจแบ่งกำไรส่วนหนึ่งคืนให้ผู้ถือหุ้น ทางที่สองคือราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้น ถ้าธุรกิจโต คนอยากซื้อหุ้นมากขึ้น ราคาหุ้นก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย นอกจากนั้น คุณยังมีสิทธิ์ออกเสียง มีสิทธิ์รับรู้ข้อมูลของบริษัท ดังนั้น หุ้นไม่ใช่การพนัน แต่คือการร่วมเดินทางไปกับธุรกิจ ทำไมหุ้นถึงน่าสนใจกว่าการฝากเงิน คำถามนี้สำคัญมากครับ เงินฝากธนาคารให้ความสบายใจ แต่ให้ผลตอบแทนค่อนข้างต่ำ ในขณะที่หุ้นมีโอกาสให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าในระยะยาว และที่สำคัญมาก หุ้นช่วยป้องกันเงินเฟ้อ ลองสังเกตดูครับ ของแพงขึ้นทุกปี ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าใช้ชีวิต แต่ถ้าเงินของเรานอนอยู่เฉยๆ มูลค่ามันจะลดลงเรื่อยๆ ในขณะที่บริษัทที่ดีสามารถขึ้นราคาสินค้าได้ กำไรเพิ่มขึ้น มูลค่าหุ้นก็เพิ่มขึ้น นี่คือเหตุผลที่คนจำนวนมากใช้หุ้นเป็นเครื่องมือสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว ตอนที่ สอง วิธีเลือกหุ้นแบบไม่ปวดหัว สาม นาทีประเมินกิจการ มาถึงคำถามยอดฮิต แล้วจะเลือกหุ้นยังไงดี ผมมีวิธีง่ายมากครับ เรียกว่า สาม นาทีประเมินกิจการ ก่อนซื้อหุ้นตัวไหน ถามตัวเองแค่ สาม ข้อนี้ ข้อที่ หนึ่ง ธุรกิจนี้ทำเงินได้จริงไหม อย่าดูแค่ราคาหุ้นขึ้นหรือลง ให้ดูว่า บริษัทขายอะไร คนต้องใช้จริงไหม มีคนซื้อซ้ำหรือเปล่า ธุรกิจที่ดีมักเป็นธุรกิจที่คนต้องใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเป็นสิ่งที่โลกขาดไม่ได้ และที่สำคัญมาก บริษัทมีกำไรต่อเนื่องไหม ถ้าบริษัททำกำไรได้หลายปีติดกัน แปลว่าธุรกิจเขาอยู่ได้จริง ข้อที่ สอง บริษัทนี้มีจุดแข็งอะไร ลองคิดง่ายๆแบบนี้ครับ ถ้ามีคู่แข่งมาเปิดข้างๆ ลูกค้าจะยังเลือกบริษัทนี้ไหม จุดแข็งอาจเป็น แบรนด์ที่คนเชื่อใจ ลูกค้าเปลี่ยนไปใช้เจ้าอื่นยาก ต้นทุนต่ำกว่าคู่แข่ง เทคโนโลยีหรือสิทธิบัตรเฉพาะ บริษัทที่มีจุดแข็งแบบนี้มักอยู่รอดได้ยาว ข้อที่ สาม ราคาหุ้นแพงไปหรือเปล่า ของดีถ้าแพงเกินไปก็ไม่คุ้ม หุ้นก็เหมือนกันครับ ดูค่า พี อี ง่ายๆ เพื่อประเมินว่าราคาหุ้นตอนนี้สมเหตุสมผลหรือไม่ อย่าลืมว่า ซื้อบริษัทดีในราคาที่เหมาะสม ดีกว่าซื้อบริษัทธรรมดาในราคาถูก
ตอนที่ สาม หุ้นเติบโต versus หุ้นปันผล เลือกยังไงให้เหมาะกับตัวเอง หุ้นแบ่งง่ายๆได้ สอง แบบครับ หนึ่ง หุ้นเติบโต เป็นหุ้นของบริษัทที่กำลังโตแรง เช่น เทคโนโลยี เอ ไอ แพลตฟอร์มดิจิทัล ข้อดี ราคาหุ้นมีโอกาสขึ้นแรง สร้างเงินก้อนใหญ่ในระยะยาว ข้อเสีย ผันผวนสูง ไม่ค่อยจ่ายปันผล เหมาะกับคนอายุน้อย มีเวลาและรับความเสี่ยงได้ หุ้นปันผล เป็นหุ้นของบริษัทมั่นคง เช่น ธนาคาร พลังงาน สาธารณูปโภค ข้อดี มีเงินปันผลสม่ำเสมอ ราคานิ่งกว่า ข้อเสีย โตช้ากว่า เหมาะกับ คนที่อยากมีรายได้ประจำ หรือใกล้เกษียณ เคล็ดลับสำคัญ นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมักผสมทั้งสองแบบ ช่วงอายุน้อย เน้นเติบโต ช่วงอายุมากขึ้น เพิ่มปันผล ตอนที่ สี่ ดูงบการเงินยังไงไม่ต้องเป็นนักบัญชี หลายคนกลัวงบการเงิน แต่จริงๆ ดูแค่ สี่ ตัวก็พอครับ หนึ่ง รายได้ ธุรกิจขายของได้มากขึ้นไหม สอง กำไรสุทธิ ขายเยอะแต่เหลือเงินจริงหรือเปล่า สาม หนี้ มีหนี้มากเกินไปไหม สี่. กระแสเงินสด มีเงินสดเข้าจริงหรือแค่ตัวเลขในกระดาษ ถ้า สี่ ตัวนี้ดี บริษัทนั้นแข็งแรงแน่นอน
ตอนที่ ห้า ลงทุนตามอนาคตของโลก ถ้าคุณยังไม่รู้จะเริ่มจากหุ้นตัวไหน ลองดูจากอุตสาหกรรมแห่งอนาคต เช่น เอ ไอ และเทคโนโลยี พลังงานสะอาด สุขภาพและการแพทย์ รถยนต์ไฟฟ้า การศึกษาออนไลน์ ฟินเทค เลือกจากสิ่งที่คุณเข้าใจ เพราะการลงทุนที่ดีเริ่มจากความเข้าใจ ไม่ใช่กระแส การลงทุนในหุ้นไม่ใช่เรื่องของความเก่งที่สุด แต่คือความอดทนและความสม่ำเสมอ ถ้าคุณเริ่มวันนี้ อีก ห้า หรือ สิบ ปีข้างหน้า คุณจะขอบคุณตัวเองแน่นอนครับ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเข้าใจการลงทุนมากขึ้น กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แชร์ให้เพื่อนที่อยากเริ่มลงทุน และกดติดตามเพื่อเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันในตอนต่อๆไปครับ